คุณยายเข็นผ่านหน้าบ้านเราทุกวันเลยนะคะบังเอิญว่าเมื่อวานเนี่ยตั๊กอะไปสระผมแล้วเห็นคุณยายแต่ตั๊กอะรีบก็เลยไม่ได้ซื้อ วันนี้ก็เลยบอกยายวันนี้ช่วยเข็นผ่านหน้าบ้านหนูหน่อยเพราะว่าหนูอะ จะซื้อแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะซื้อหมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะชวนแกเข็นเข้าไป นั่งที่ร่มๆในบ้านดีกว่านะ ไปเลยคุณยาย มาดูอะไรนี่
ไม่ใช่คือ
อ่าเรียกมากินทั้งบ้านเลยค่ะเรียกย่ามาด้วยป่าเบียร์ เมื่อวานไหมที่หนูเรียก
คนคนขับรถ
เคยเข็นผ่านบ้านหนูไหม บ้านหลังเนี้ย
ค่ะทุกคน
ผ่านทุกวันไหนขอดูหน้าหน่อยได้ไหม อายุย
ขอดูแม่ค้าคนสวยนะ
เอ้ย
แม่ค้าคนสวย
เป็นเพื่อนกันเหรอ
เป็นเพื่อนกันเหรอ
รู้จักซื้อของประจำขนมกัน
เอา แล้วทำไมไม่บอกกันหนูจะได้ช่วยเขาซื้อ อ่าเดี๋ยวให้ย่าชิมก่อน มีอะไรบ้างเนี่ยเรียกแม่บ้านมาทั้งหมู่บ้านเลยค่ะตอนนี้มาทั้งบ้านเลยค่ะ
เฉพาะบ้านเราก็
ย่ายายแม่บ้านอ่า มาหมดค่ะ คุณยายทำเองไหมคะ
ก็ทำเองบ้างแล้วบางอย่างก็ไม่ทำก็ญาติทำกัน
ป้าทำให้นี่คุณยายอายุเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก
แล้วมีคนทำให้อีก
ไหนลองไหนลองยิ้มก่อนยิ้มสวยๆก่อน ไหนยิ้มสวยๆก่อน
ยิ้มสวย
ไหนก่อนยิ้มสวยๆก่อน
สวยนะคะข้างล่าง
อ๋อข้างล่างไม่มีฟันไม่กล้ายิ้มนะคะ แล้วเข็นขายในกี่โมงถึงกี่โมงคะเนี่ย
ก็ตอนเช้าก็ออกประมาณเก้าโมง
ตอนเช้าออกเก้าโมงแล้วขายหมดกี่โมงคะ
ประมาณเที่ยง
เที่ยงหมดแล้วเหรอ
เที่ยงก็หมดแล้วแสดงว่าคน
แสดงว่ากินอร่อยด้วย
คนซื้อเยอะ
อร่อย
เออคนซื้อเยอะ
ก็ก็ทำแบบว่าให้อร่อยอ่ะไม่อร่อยก็ไม่ทำ
มีข้าวแกงด้วยนี่
อ่าลองชิมก่อนป่ะป่าเบียร์
ไม่อร่อยก็ไม่ทำคนใต้เรียกขนมโค
ผ้าดงโคค่ะ
อ๋อ
อ่ะตักอันนี้ไหมหนูหน่อยถุงนึงด้วยค่ะ
เมื่อก่อนผมเคยขายขนมโคนี่ด้วย
อ่ะ
จ้ะเอาอันนี้เอาอันนี้
ร้อนไหมร้อนไหมร้อนไหม
ไม่ร้อนแล้วค่ะ
ขายได้วันละกี่บาทอะคะเนี่ย
ก็บางทีถ้าของแย่มันก็ได้เป็นพันนะแต่ไม่ใช่ว่าได้ทำเป็นพันทั้งทุนทั้งกำไรแต่หัก
หมาย
อ๋อ
แล้วก็เหลือสี่ห้า
ถึงหนึ่งพันบาทเนี่ย
ทั้งทุนทั้งกำไร
หนึ่งพันบาทได้ทั้งทุนทั้งกำไรก็พันหนึ่งหักกำไรเหลือเท่าไหร่คะ
อ่าแค่พันกว่า พันกว่าบาท ก็สามสี่ร้อย
ได้กำไรวันหนึ่งสามสี่ร้อยเข็นขายวันละสามชั่วโมง
โอ้เก่งเนาะ
อยู่ได้ไหมคุณป้า
จ้ะ
อยู่ได้ไหม
อยู่ได้ไหมคะ
ก็อยู่ได้
ใช้เองใช้เงินเองคนเดียว
อ่ะคุณตั๊ก
ไม่ได้เลี้ยงใครใช่ไหม
เลี้ยงหลานค่ะแล้วของ
เลี้ยงหลานอีกอ๋อ
หลานไปเรียนมหาวิทยาลัยราชมงคล
โอ้เก่ง
เขาเอาข้าวต้มนะคะ
ต้มอร่อย
อ่ะอ่ะป้าอยากกินอะไรป้าหยิบเลยค่ะ
เขาเหมาหมดเลย เขาเหมาป้าหมด
บอกว่าอยากกินอะไรหยิบเลยเนี่ย หูไม่เข้าใจภาษาไทย
เมื่อกี้บอกว่า เอาข้าวมาให้ก็ยังบอกไม่ได้กินข้าว
เขาว่าคุณเบียร์ไม่กิน
ไม่ได้กินข้าวงงมาก
อ่ะอยากกินอะไรป้ายุ้ยหยิบไป
ป้ายุ้ยหยิบเอาเลยหยิบเอาอะไรหยิบเลย
จะกินอะไรหยิบเท่าที่กินได้
อ่ะเท่าที่ป้ากินได้
อ้าวกินยากก็เอานี้
เออ
จะเอาแล้วก็เอา
เอาคุณยายเอาอะไรคุณยายนี่นั่งไหม
คุณยาย อันไหนคะเอาเอาไป
เอาไปสิ
เอาอย่างละถุง
อ่า
ของน่ากินทั้งนั้นอ่ะเนี่ย
ใช่สิ
พี่ไก่เอาอะไรคะ
ขนมต้มค่ะ ขนมต้มนี้นะคะ
เอาขนมต้ม
ต้มต้มมัดอันเขาเรียกขนมโค
ต้ม ขนมโคค่ะ
นมโค
พี่ไก่ กรุงเทพเรียกขนมต้ม
กรุงเทพขนมต้ม
ก็เยอะมากเลย
อืม
อ่าไปยุ้ยใส่ถุงแม่พี่ไก่ใส่ถุงพี่ไก่แล้วให้คุณลุงหน้าบ้านด้วยเขาตีหนูตีหนู
มีไม้ขึ้น ไม้ขึ้นคุณตา
อ่าอ่าเขาน่ารักคุณตาคนเนี้ย
ไปกวาดขยะให้ทุกวันเลย
นี่หยิบอย่างเดียวยังไม่ได้ถามราคานะเนี่ย เดี๋ยวไปถือให้คุณตาหน้าบ้านนะ
เมื่อวานคนนี้นะขับรถ
แม่
ไหนนั่งก่อนนั่งตรงนี้ก่อนนั่งตรงนี้ก่อน
ไม่ต้องไม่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 ถาม
นั่งไม่
นั่งสัมภาษณ์
เอานั่ง นั่งไม่ได้เหรอคะ
ถามไม่
อ๋อขาไม่ค่อยดีเอาเก้าอี้ไหมแกหน่อย
อ๋อขาไม่ค่อยดีค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องค่ะขอบคุณแค่นี้ยืนสบายกว่ายืนยืนบริหาร
เอายืนสบายกว่าหนูจะถามว่ายอดขายสูงสุดเนี่ยวันละเท่าไหร่
ถนัดถนัดยืน
ได้เหรอฮะทั้งหมดแล้ว
ไม่สูงสุดเลยรายได้สูงสุดยอดขายขนมต่อวันเนี่ยสูงสุด
ก็เป็นพันเถอะขึ้นไป
พันเท่าไหร่
พันหนึ่งพัน
บอกได้ไหมว่าพันเท่าไหร่พันห้า
ไม่ถึงแล้วค่ะ
ไม่ถึงพันห้านะ
อยู่ประมาณ
พันสอง
พันหนึ่งพัน
พันพันหนึ่งพันสองอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อไม่เกินพันสอง
จ้ะ
ไม่เกินพันสองงั้นเดี๋ยวหนู เอาไว้ทั้งหมดเลยอันนี้คือรวมไหมพันสองเนี่ยทั้งหมดนี้ด้วยนะพันสอง
เดี๋ยวจัดการอ่า ขอบคุณนะ
อันนี้เดี๋ยวไปเอาให้คนงานที่ไซต์นะ ยายนั่งก่อนยายนั่งก่อน
จ้าจ้าจ้าไม่เป็นไร
อ่ะยายนั่งก่อนอ่ะ
นี่เก้าอี้นี่
จ้าจ้า
นั่งเก้าอี้ก่อนค่ะ
ต้องเอามาให้นั่ง
เออนั่งเลยคุณยายไม่เป็นไรค่ะ
ยายนั่งก่อน
ชอบยืนมากกว่าค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็จัดการเอง
อ๋อชอบยืนมากกว่าเอางั้นหนูนั่ง
ใช่
ยายถนัดยืนค่ะ
รู้สึกคนนี้จะเป็นคนซื้อคนแรก
อันนี้หนูก็เอาไว้หมดเลยนะ
จ้ะ
ไม่ต้องนับ เพราะว่าหนูเหมาหนูให้ยอดขายสูงสุดพันห้า ก็คือให้ยอดเยอะสุดอะพันห้าอันนี้มันไม่ถึงพันห้าถึงไหม
ไม่ถึงพันห้านะลองคิดดูก่อนเลยค่ะอย่าให้ถึงเลย
อ๋อไม่ต้องคิดไม่ต้องคิด
คิดเถอะคิดเถอะไม่ไม่น่าเกลียดค่ะเดี๋ยวเกินไปขอร้อง
ไม่ต้อง ไม่ต้องคิด เอาเอา อ่าป้ายุ้ยไปเอาถาดของเรามาใส่อันนี้ค่ะ แล้วก็ตะกร้ามาใส่นี้ด้วยค่ะ
ยืน คิดคิดกินดีกว่าค่ะ
ไม่คิดไม่คิด
เนี่ยเหอะ
นี่คุณยายกินน้ำอะไรคะเนี่ย กินน้ำอะไรนะสปอนเซอร์
สปอนเซอร์
ยังแข็งแรงอยู่เลยนะคะสปอนเซอร์นะทุกคนเข็นไปด้วยกินสปอนเซอร์ไปด้วย แล้วเข็นขายของมากี่ปีแล้วคะ
หลายปีแล้ว
ขายอยู่แถวนี้อย่างเดียวเลย
แต่ตอนแรกก็ออกงานมาก็อยู่บ้านพักหนึ่ง ตอนนั้นตอนนั้นก็ เขาทำขนมให้ขายเราก็มาขายแล้วเราก็ทำเองมั่ง
เคยคิดไหมว่าคนในบ้านนี้จะพาเข็นเข้ามาในบ้านแล้วก็มาซื้อหมดเนี่ย
ตอนแรกก็คิดว่าบ้านใหญ่โตคงจะไม่ทานขนมอย่างนี้
คิดว่าบ้านใหญ่คงไม่ทานขนมอย่างนี้
แล้วก็คนรูปร่างก็สวยๆกันทุกคนนะคะ
แต่บังเอิญว่าเป็นคนชอบกินขนมอย่างนี้อ๋อสวยๆกันทุกคน
ใช่ค่ะก็คิดว่าคงจะไม่ทานขนมเข็นแบบนี้
อ๋อ ยายยืนเฉยๆเดี๋ยวหนูทำเอง
จ้ะ
ยายแล้วแล้วอันนี้คือทั้งหมดแล้วกลับบ้านเลยไหมคะ
โอเค
กลับบ้านไปพักผ่อนเลยใช่ไหม
อร่อยขนมโคอร่อยมาก
กลับบ้านนอนพักผ่อนเลยนะพรุ่งนี้ขายอะไรต่อคะทำเหมือนเดิมอีกไหม
ก็ยังไม่รู้
พรุ่งนี้ทำขนมอะไรขายคะ
ก็มีอย่างนี้ค่ะขนมถั่วแปบบ้างแล้วก็ขนม
อืมเดี๋ยวไปกิน
แต่ถั่วแปบหนูชอบกิน แล้วทำไมวันนี้ไม่ทำถั่วแปบมาเนี่ยหนูชอบกินถั่วแปบมากเลย
ไม่
ใส่ถุง
วันนี้เขาต้มไอ้นี่มันก็
ใส่ถุงตัก
หนักแล้วก็
ยังแข็งแรงอยู่เลยนะ
จะ
ยายหนูแปดสิบสี่นี่ยายเจ็ดสิบหก ถ้ายายอยู่ยายคงชอบกินนะ
สองปี
ตอนนี้คุณยายกลับสุราษฎร์ธานีไปแล้วคุณยายแล้วเคยเข็นแล้วเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยไหม ไม่ป่วยไม่อะไรเนาะยังแข็งแรงยิ้มสวย
ยิ้มดีกว่า
ตอน ย่าบอกว่าตอนสาวๆสวยแล้วเนี่ยยิ้มสวย
สวยสวย
คุณยายตอนสาวๆสวยไหมยิ้มสวย
ดูแววแล้วสวย เขาก็ว่าสวยกันแหละแต่เราก็ไม่รู้ว่าตัวเองสวยเปล่า
จริงเหรอ
ดูแววดูแววแล้วว่าเป็น
เขาก็ว่าสวย
เข็นเองคนเดียว
จ้ะ
ร้อนก็ร้อนตอนนี้อากาศมัน จะสี่สิบองศาแล้วนะเนี่ย
แต่มันก็ยังมีลม
ยังมีลมเข็นเข้าหมู่บ้านไหนบ้างคะ
ก็เข้าเลยบุญ
ได้ขายได้วันละพันสอง
เต็มที่
เต็มที่หักกำไรเหลือสามร้อยป้ายุ้ย
เออ เออสามสี่ร้อย
สามสี่ร้อยนี่เก็บไวมากอ่ะเก็บวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
วางไว้ก่อน
วางไว้ตรงนี้ก่อน
ตั้งใจตื่นแต่เช้าเลยนะเนี่ยมาอุดหนุนแต่ว่านัดยายไว้หนูกลัวหนูนอนตื่นสายหนูก็เลยตั้งนาฬิกาปลุก ตื่นมาตอนเช้าพี่ไก่ยายมาหรือยังพี่ไก่บอกยังไม่มามาสิบเอ็ดโมงครึ่ง
เอาคุณน้าบอกว่าสิบเอ็ดโมงครึ่งนะคุณยายจ้าจ้า
อ๋อสิบเอ็ดโมงครึ่งนะคุณยายเดี๋ยวหนูจะไปสระผมอีกแล้วเนี่ย
จ้าจ้า
คุณยายอ่าอันนี้หนู ให้ คุณยาย ยอดขาย สองเท่า
สูงสุด
สูงสุดสองเท่า
ไม่จะตอบแทนยังไง
ไม่ต่อ
ไม่ต้องตอบแทนพรุ่งนี้เอาถั่วแปบมาให้หนูถุงนึง
แปดเนาะ
จ้ะเอามากดกิ่งไว้กับป้ายุ้ย
จ้ะอืม
อ่ะดูนี่นี่ดูบรรยากาศ กองเชียร์คุณยายเต็มเลยเนี่ย นะคะ
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำมาให้
น่ารักมากเพราะว่าหนูอ่ะชอบซื้อคนแก่ขายของซื้อทุกที่
สงสาร
ถ้าเป็นคนแก่ขายของ ไม่ใช่อยากให้คนแก่รีบกลับไปพักที่บ้านคนแก่ยืนเข็นเหนื่อยนี่ดูดิคนคนสาวนั่งคนแก่บอกว่าคนแก่ไม่ชอบนั่งเก้าอี้คนแก่อยากยืน สามพันบาทเก็บไว้ใช้
ก็ทำไมน่ารักจัง
โอ้โห
มันเยอะเกินไปเหรอคะ แล้วเคยมีใครให้อย่างนี้ไหมคะ
อยู่คุณแม่อย่างนี้ละจ้า
อ่ะอวยพรหนูก่อน
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินด้วย
ไม่ได้ยินอ่ะดังๆเลยค่ะ
ให้คนให้คนอื่นได้ยินด้วย
ขอให้หนูรวยรวยกว่านี้อีกอะคะ ขอบคุณมากมากเลยค่ะน่ารักจังเลยอะยายยิ้มน่ารักมากเลยอะ ยายเก็บเงินไว้ใช้นะ กลับบ้านเลยนะวันนี้นะ
ภาษาพูดเลยนะ
อ่ากลับบ้านเลยวันนี้ อ่า
ไม่มีใครใจดีอย่างนี้นะ
จะร้องไห้อ่ะ
อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้องดีใจก็อย่าร้องเสียใจก็ไม่ได้
ไม่ใช่สงสารยาย
ซึ้ง ไม่ต้องสงสารหรอก
เอ็นดูยายเข็นขายของไง เป็นกำลังใจให้ยายนะ
จ้าขอบคุณ
<laughs> นี่คนเข็นไม่ได้ร้องหรอกคนซื้อเนี่ยร้อง กินข้าวยัง
มาแล้วค่ะ
กินข้าวก่อนไหม
ไม่ไม่ค่ะขอบคุณ
เอาน้ำอะไรไหม
มีแล้ว
มีแล้วนะ
จ้ะ ไปหาหมอหมอนั้นก็ต้องไปนะ
ไปหาป่วยอะไรคะ
ก็เป็นพวกความดันความดันอะไรอย่างนี้
เป็นความดัน
ก็ดีขึ้นนะ
เอาเอาแค่ที่เราทานได้นะคะเอาไปแจกคนอื่นค่ะที่เหลือค่ะทานได้แต่ว่าหนูทานไม่เยอะค่ะเพราะว่าหนู
เอา
ลดน้ำหนักค่ะ
สวยแล้ว
<laughs> ยายงั้นเดี๋ยวหนูยกใส่รถไปก่อนนะ
จ้าจ้าจ้านี่เนี่ย ขอบไปไหนก็หนูแล้วขอบคุณนะคะ
ยาย
แล้วขนมโคนี่ไม่เอาไว้เหรอคะคุณย่า
น่ารักจังเลยอ่ะ ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะไหนลองยิ้มหวานให้ดูอีกรอบนึงได้ไหมคะ ไหนยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานก่อน
ซื้อแจกประจำไง
น่ารักจังเลยอ่ะ ป้ายุ้ยป้ายุ้ยรู้จักยายเหรอ
รู้จักซื้อของซื้อขนมเพิ่งมาเจอกันสองสามครั้งนี่แหละจะซื้อขนม
เนี่ยตอนแรกหนูว่าจะแบบให้ป้ายุ้ยกลับไปพักผ่อนแล้วเพราะว่าแก่ๆแล้วจะหาแม่บ้านใหม่อายุสิบแปดนะคะอ่าใครแบบว่าอายุสิบแปดอยากทำแม่บ้านมาเลยยายไปนั่งกินตรงนี้ก่อนมันร้อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำตัวแบบให้ นะ
ถั่วแปบให้หนูถุงนึงใช่ไหมคะ
ให้ทั้งถาด
ไม่เอาเอาถุงเดียวไอ้ทั้งถาดหนูกินไม่หมดใส่
ไม่ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
หมด
หมวกก่อนคุณยาย
ก็มาแจก
ไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ
มาแจกกันที่ร้านเนี่ยเดี๋ยวถาดไปให้
เพราะเอาแค่ถุงเดียวพอค่ะนี่ก็ไปแจกเขาเขาก็ดีใจมันก็เยอะมากพอแล้วค่ะ
ให้เฉพาะ
ไม่ได้ถุงเดียวพอค่ะยายไม่ต้องให้หนูทั้งถาดนะหนูหนูอ่ะแค่อยากช่วยยายซื้อเฉยๆ
ดีใจนะ เอาใส่ถุงไหม
หนูซื้อคนแก่ทุกที่ที่หนูไปค่ะ
ดี ขอบคุณค่ะ
ถามป้ายุ้ยนะหนูซื้อคนแก่ทุกที่ที่หนูไป โรงทานวันที่สามงั้นเดี๋ยวหนูสั่งขนมหวานสักหนึ่งร้อยถุงได้ไหม
น้ำหวานยังไงนะ
ขนมหวานที่เป็นถุงอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้เหรอ
จ้ะ
ได้ได้ถุงละ
เดี๋ยววันที่สามต้องไปเปิดโรงทานแถวหัวลำโพงนะคะ
ถุงละตัวหรือเอาใส่ถุงนะฮะ
สักหนึ่งร้อยถุงนะเอามาให้หนูวันที่สามหนูไปอ่าไปเปิดโรงทานช่วงเย็นค่ะ
เอาเอาร้อยถุง ต้องหยุดนะ
จ้ะ
ถุงละสองตัวสองตัวนะค่ะ
วันที่สามขนมหนึ่งร้อยห่ออยากให้เขากินขนมคุณยายด้วยอุดหนุนคุณยายด้วยค่ะ
จ้ะ เอาร้อยเอาร้อยถุงนะ
อ่าได้เลยค่ะได้ออเดอร์ด้วยนะคะ
ร้อยถุงนะ อะไรนะ
กลับบ้านไปพักผ่อนเจ็ดสิบหกขยันมากนี่ใครที่แบบว่าอายุยังน้อยแต่ขี้เกียจต้องดูคุณยายเลยนะอายุเจ็ดสิบหกไม่หยุดทำมาหากินนะคะ
ก็ให้หลานเรียนให้
แล้วใครที่แบบว่ามีมือตีนอะไรแขนขาครบทุกอย่างแต่ว่านอนเฉยๆไม่ทำมาหากินนี่ดูคุณยายเจ็ดสิบหก
ให้หลานฉันเรียนให้จบๆก่อนก็
อ่ะฟัง นี่คือคนสู้ชีวิตของจริงคุณยายคือแบบว่าไม่เคยหยุดทำงานจะขายอีกกี่ปีคะ
ถ้าไม่ไหวก็ไม่ขายเลย
ถ้าไม่ไหวก็คือไม่ขายถ้าป่วยก็คือไม่ขายอ่ะเข็น
จ้า เดี๋ยวไปก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนทุกคนขอให้เรื่องเลย
เดี๋ยวกลับหลังก่อนค่ะเดี๋ยวกลับลำก่อนค่ะ
จ้ะ ดีใจ ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณมาก
เดินดีๆนะคะร้อนมากเลยอ่ะลองมายืนแป๊บนึงเรายังร้อนเลยอ่ะ
จ้าจ้า กลับแล้ว จ้า ไปเลยไปนะคะ
จ้าอ่ะคุณยายไปค่ะ
จ้าจ้าไปนะคะ
เขียนไปดีๆนะคะ
จ้าจ้า
ตอนนี้เราถึงไซต์งานออฟฟิศเราแล้วนะคะ นี่คือ เสร็จเดือนนี้แต่ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าเนี่ยเอาเอานั่งอยู่นั่งอยู่นั่งอยู่ สาวสวยนั่งอยู่ค่ะ เดี๋ยวรอเสร็จเราก็จะมาเปิดโรงทานอีกรอบนึง เยอะมากเลย มาน้องเอาคนวางกันนะเดี๋ยวคนมาในรถมาวาง พี่ไก่คนแม่เขาหน่อย
นี่ มาแล้ว
เอาวางไปนี่ อ่ะเอาน้ำมาฟ้า คุณยายมา เอาไปกินเลยเอาไปแบ่งกินนะ เอาไปแบ่งกันกินเอาไปแบ่งกันกิน ถ้าเราอยากจะช่วยใครเนี่ยเราไม่ต้องคิดเยอะเลยนะคะใช้ความรู้สึกของเราเห็นแล้วก็ให้ความช่วยเหลือคนอื่นที่ผ่านไปผ่านมาอย่างตั๊กเนี่ยชอบซื้อของกับคนแก่พอตั๊กมีคุณยายแล้วตั๊กอะรู้สึกว่าคนที่อายุเยอะแล้วเขาออกมาทำมาหากินอะ เขาควรได้รับการสนับสนุนและเขาควรมีกำลังใจในการที่เขาจะขยันทำมาหากินต่อไปทุกคนดูสิบางคนน่ะ ทุกวันนี้เรียนจบยังขอเงินพ่อแม่ใช้บางคนติดเกมติดนู่นติดนี่แต่ดูคนที่อายุเยอะขนาดเจ็ดสิบหก แปดสิบกว่าบางท่านยังเข็นรถขายของแบบเข็นรถขายของตามถนนแดดร้อนๆนี่ถ้าวันนี้เราไม่ขยันเราจะอะไรกินทุกคนดูไว้นะคะชีวิตคนเราบางทีเลือกอะไรมากไม่ได้เยอะหรอกแต่เราก็ต้องทำในสิ่งที่เราอะต้องต้องทำและเราต้องเอาชีวิตรอดให้ได้อย่ารอแบบแค่ขอให้คนอื่นมาช่วยแต่เราเองก็ต้องช่วยตัวเองก่อนนะคะถ้าชอบคลิปนี้ถ้าชอบอยากให้ตั๊กไปอุดหนุนคนสูงอายุขายของตามข้างถนนหรือขายของเข็นขายตรงไหนให้คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เพราะว่าตั๊กมีงบนะอุดหนุนร้านหนึ่ง สามพัน ห้าพัน หนึ่งหมื่น บาทตั๊กอุดหนุนได้ทุกร้านค่ะเพราะว่าตั๊กเองตั้งใจที่จะทำสิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดแบบเรื่อยๆอยู่แล้วโดยชีวิตของตั๊กคือทำอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe คลิปให้ตั๊กด้วยคอมเมนต์มาเลยค่ะว่าอยากให้ตั๊กไปช่วยซื้อตรงไหนคอมเมนต์มานะคะช่วยกันคอมเมนต์เขาจะได้มีรายได้ไม่ว่าในกรุงเทพต่างจังหวัดหรือปริมณฑลตั๊กยินดีมาช่วยอุดหนุนหมดเลยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ